สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ มาดูเชื้อเห็ดชุดใหม่นะครับ ออกหน้าแรกเลยนะครับ นี่ครับผมทำจากฟางข้าวล้วนๆนะครับ ได้ผลดีนะครับผม ดอกสวยนะครับ ออกดี นี่ครับ ใช้ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นชุดแรก หน้าแรกนะครับ เป็นวิธีทำแบบใหม่ด้วยผสมแบบใหม่ด้วยนะครับ แบบง่ายกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆทำอยู่นะครับ สูตรนี้ พามาดูเห็ดทำจากฟางข้าวนะครับ มีฟางข้าวที่บ้านก็ทำได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้ผมใช้ถุง6 6 คูณ 11นะครับ เป็นถุงธรรมดานะครับเนี่ย ถุงธรรมดาทั่วไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นถุง7 คูณ 11ครับ แต่ว่า ชุดนี้ หน้าที่4แล้วนะครับ นี่ออกครั้งที่4รอบที่4แล้ว ยังดอกใหญ่ดอกสวยอยู่นะครับ ออก4รอบ4ครั้งเนี่ย ไม่ถึงเดือนนะครับ เพราะว่า เขาจะออกต่อเนื่องออกไว ออกทีกว่า วัสดุอย่างอื่นที่เรามาเพาะนะครับ ได้ผลดีนะครับผม เยี่ยมเลยครับ ก็ให้เพื่อนๆทำได้เลยไม่ต้อง แบบ ลังเลนะครับ ไม่ต้องแบบว่าทำแล้วจะได้ผลหรือเปล่า จะได้เห็ดหรือเปล่า นะครับ ทำแล้วได้เห็ดแน่นอนครับ ถ้าทำตามที่ผม บอกนะครับทำตามสูตรของผมเลย พอผมทดลองแล้วผมก็จะมาบอกต่อมาแบ่งปันต่อนะครับ เห็ดนางฟ้า อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้านะครับ ออกดีนะครับผม ถ้าการดูแลก็ง่ายๆนะครับ การดูแล ถ้าหน้าร้อน ก็ให้เราพ่นหมอกพ่นหมอกเป็นละออง ให้โดนดอกเห็ดด้วยนะครับ วันละ 3-4 ครั้ง ถ้าอากาศร้อนจัดนะครับ ถ้าช่วงหน้าฝนหน้าหนาวก็ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องทำอะไร อากาศเย็นอยู่แล้วนะครับ เห็ดก็ออกตามปกตินะครับ นี่ครับผม สวยงามครับ ก็ให้เพื่อนๆทำได้เลยนะครับ ผมจะให้ดูก้อนนี้นะครับนี่กำลังจะออกครับนี่นะครับ เดี๋ยวก็โตนะครับ อันนี้หน้าแรกนะครับ ชุดนี้เพิ่งออกหน้าแรกนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมมาสอนทำนะครับ